สวัสดีครับผม BesttoET และดูอะไรดี สองพันยี่สิบห้า หลังจากที่ทำ list ของปีนี้เสร็จ ผมว่าเป็นปีที่มีทั้งหนัง ซีรีส์และอนิเมะน่าดูเต็มไปหมดเลยจริงๆครับ แต่เตือนไว้ก่อนว่า รายละเอียดเรื่องวันฉายทั้งหมดที่พูดในคลิป อาจจะมีบางเรื่องที่ยังประกาศวันฉายไม่ชัดเจน หรืออาจจะมีการเลื่อนจากที่บอกไป ยังไงขอให้เพื่อนๆ ลองเช็คกันเองดีๆอีกทีหนึ่งนะครับ เอาล่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า Captain America Brave New World การแบกรับบทบาทกัปตันอเมริกาของแซมวิลสัน และความพยายามในการหยุดสงครามโลกที่กำลังระอุขึ้น โดยในภาคนี้เราจะได้เห็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเรดฮักในจักรวาล mcu และการพิสูจน์ตัวตนของฟ a ลคอนว่าเขาเป็นกัปตันอเมริกาแบบไหนกัน Captain America Brave New World กำหนดฉาย สิบสอง กุมภาพันธ์ Minecraft The Movie ภาพยนตร์ Live Action จากเกมชื่อดังอย่าง Minecraft ที่ได้นักแสดงนำอย่างแบ็คแจ็คกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้เราอีกครั้ง การเข้าไปท่องในโลกบล็อกสี่เหลี่ยม ที่มีเพียงแค่จินตนาการของคุณเท่านั้นที่จะจำกัดตัวคุณเอาไว้ หนังจากเกมที่ถ้าไม่ดีก็คงเจ๊งไปเลย และมีแฟนๆรอชมหนังเรื่องนี้กันอยู่ทั่วโลก Minecraft The Movie กำหนดฉาย สาม เมษายน Thunderbolt การรวมตัวกันของเหล่าตัวประกอบจากจักรวาล mcu ที่ต่างคนต่างเคยเป็นผู้เกี่ยวข้องกับอเวนเจอร์มาแล้วทั้งนั้น บางก็เคยเป็นตัวร้าย บางก็เคยเป็นคนสนิท หนังที่รวมเหล่าผู้คนที่เคยเป็นแค่ตัวส่งบท และการขยายเรื่องราวของจักรวาล mcu Thunderbolt กำหนดฉาย หนึ่ง พฤษภาคม Lilo and Stitch Live Action อีกหนึ่งแอนิเมชันจากดิสนีย์ที่มีฐานแฟนคลับ และคนรักเจ้าเอเลี่ยนตัวสีฟ้านี้กันอยู่ทั่วโลก รวมถึงพี่สาวของผมด้วย จากความน่ารักแต่มีมุมที่ดูแสบของ Stitch อีกทั้งเรื่องราวความผูกพันของลีโลและครอบครัว Lilo and Stitch Live Action กำหนดฉาย ยี่สิบสอง พฤษภาคม Mission Impossible The Final Reckoning กลับมาอีกครั้งกับหนังสายลับไฮเทคสุดกระโดดโลดโผน ที่ไม่ว่า Mission Impossible จะออกมากี่ภาค ก็มีแฟนๆ รอดูอยู่เสมอ ที่ภาคนี้คือเรื่องราวต่อมาจากภาคก่อน Dead Reckoning Part วัน ปี สองพันยี่สิบสาม นี่จึงเป็นเหมือนทั้งบทสรุปของภาคต่อ และอาจจะเป็นบทสรุปแฟรนไชส์นี้ด้วยก็เป็นได้ Mission Impossible The Final Reckoning กำหนดฉาย ยี่สิบสอง พฤษภาคม How to Train Your Dragon Live Action แอนิเมชันที่เคยมีไตรภาคออกมาและได้สรุปจบอย่างสมบูรณ์ กลับมาให้เราได้ชมกันอีกครั้ง กับเวอร์ชั่นคนแสดงพร้อมกับ ซี จี ไอ ที่ดูสมจริง และ cast ที่ออกมาดูดีมากทีเดียว เราก็ได้แต่รอดูว่าหนังจะทำออกมาได้สนุกเหมือนกับแอนิเมชันหรือเปล่า How to Train Your Dragon Live Action กำหนดฉาย สิบสอง มิถุนายน Elio แอนิเมชันเรื่องใหม่แกะกล่องจากพิกซาร์เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่เชื่อเรื่องมนุษย์ต่างดาวสุดหัวใจ จนทำให้เขาไม่มีเพื่อนคบที่โรงเรียนเลย ก่อนที่เขาจะดันสามารถติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้จริงๆ แล้วดันเข้าใจผิดว่าเป็นผู้นำของโลก Elio กำหนดฉาย สิบสอง มิถุนายน Jurassic World Rebirth หลังจากไตรภาคที่ผ่านมาจะล้มเหลวทางด้านคำวิจารณ์อย่างมาก แต่ในด้านรายได้มันเป็นคนละเรื่องกันเลย จึงทำให้เราได้ภาคต่อที่ไม่ได้ขอ โดยภาคนี้จะเล่าเรื่องราวต่อจากภาค Domination ผ่านไปแล้ว ห้า ปี และการหายารักษาที่จะมาเปลี่ยนแปลงวงการแพทย์ของมนุษยชาติ Jurassic World Rebirth กำหนดฉาย สาม กรกฎาคม The Fantastic Four First Step หนังซุปเปอร์ฮีโร่ที่ใครหลายๆคนรอคอยของเหล่าสี่มหัศจรรย์ที่อยู่ในมือการสร้างของ Marvel Studio และการเปิดประตูสู่จักรวาล Mutant mcu หรือจักรวาลเหล่า X-Men จริงๆสักที หลังจากที่เกริ่นทิ้งไว้ใน Deadpool and Wolverine และอาจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางต่อจากนี้ของหนัง mcu The Fantastic Four First Step กำหนดฉาย ยี่สิบสี่ กรกฎาคม Zootopia สอง กลับมาแล้วกับแอนิเมชันขวัญใจใครหลายๆคน ที่ภาคแรกเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ทั้งในเนื้อเรื่องที่นำเสนอความแตกต่างแบบไม่รู้สึกยัดเยียด คาแรคเตอร์ที่น่าจดจำ หรือการจับคู่ของสองตัวละครอย่างจูดี้และนิก ที่เคมีเข้ากันเข้ากัน Zootopia สอง กำหนดฉาย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน Avatar Fire and Ash ภาคต่อหนังสุดอลังการ ที่เรียกได้ว่าเป็นอีเวนต์สำคัญสำหรับคอหนังทุกคนที่จะพลาดไม่ได้ และแน่นอนว่านี่คือเรื่องราวเล่าต่อมาจากภาคก่อน The Way of Water โดยภาคนี้จะเล่าเรื่องราวชาวนาวีที่อาศัยอยู่กับภูเขาไฟ และการเล่นกับเรื่องราวของความดีหรือความชั่ว ที่ใครเป็นผู้กำหนดมันกัน Avatar Fire and Ash กำหนดฉาย สิบแปด ธันวาคม The Last of Us Season สอง หลังจากภาคแรกประสบความสำเร็จทั้งในฝั่งแฟนเกม และฝั่งผู้ชมหน้าใหม่ จากด้านความลุ้นระทึก ความตื่นเต้น และความซึ้ง ปีนี้เราก็เตรียมตัวพบกับภาคต่อ ที่อ้างอิงเนื้อหาตรงตามต้นฉบับเลย และสำหรับแฟนเกมที่รู้เนื้อหาอยู่แล้ว ขอความกรุณาไม่สปอยเพื่อนๆฝั่งซีรีส์นะครับ The Last of Us Season สอง กำหนดฉายเมษายนนี้ Squid Game Season สาม หลังจากการกลับมาของซีรีส์ที่เคยเป็นปรากฏการณ์ไปทั่วโซเชียลกับเพลงโกโกวา แถมในซีซั่นสอง ยังตัดจบทิ้งให้เรารู้สึกค้าง ชนิดที่เรียกว่าดูจบแล้วยังพูดไม่ได้เลย แต่ก็ไม่ต้องรอนาน สองถึงสาม ปีสำหรับภาคถัดไป เพราะ Squid Game ซีซั่นสาม กำหนดฉาย ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนปีนี้แน่นอนครับ Wednesday ซีซั่นสอง เตรียมกลับสู่โรงเรียน Nevermore พอน้องวันพุธกลับมาแล้ว หลังจากความสำเร็จในภาคแรก กับการครองตำแหน่งแชมป์ซีรีส์ยอดฮิตตลอดกาลของ Netflix ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ยังไม่มีใครสามารถล้มแชมป์เขาได้เลย แม้จะยังไม่มีการเปิดเผยว่าภาคใหม่จะเล่าเกี่ยวกับอะไร แต่ Wednesday ซีซั่นสอง มีกำหนดฉายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ Stranger Things ซีซั่นห้า เตรียมตัวให้พร้อมสู่โลก Upside Down หลังจากที่เวกนาทิ้งระเบิดก้อนใหญ่เอาไว้ ทั้งการเชื่อมโลกทั้งสอง และชะตากรรมของแม็กที่ยังไม่ได้สติ บทสรุปของแก๊งเด็กๆจะเป็นยังไงต่อไป อีกหนึ่งซีรีส์ชูโรงของ Netflix และบทสรุปของแฟรนไชส์ Stranger Things ซีซั่นห้า มีกำหนดฉายปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ Alice in Borderland ซีซั่นสาม แม้ว่าซีซั่นสอง จะเป็นเหมือนบทสรุปที่ดูจบลงอย่างสมบูรณ์แล้ว แต่นั่นก็อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น โดยคาดการณ์กันว่าในซีซั่นสาม จะเป็นการเล่าเรื่องของพลเมืองแห่งเกม ก่อนที่พวกอลิสึจะเข้าไปในซีซั่นแรก Alice in Borderland ซีซั่นสาม มีกำหนดฉายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ One Piece Live Action ซีซั่นสอง ความสำเร็จของซีรีส์คนแสดงที่มีต้นฉบับจากมังงะชื่อดัง ถือว่าเป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายของ Netflix มากๆ จนทำให้หลังจบซีซั่นหนึ่ง Netflix ก็รีบไฟเขียวสร้างภาคต่อทันที ซึ่งเพิ่งจะเปิดกองถ่ายกันไปเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี่เอง ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เราอาจจะได้ดู One Piece ซีซั่นสอง ในช่วงคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ Solo Leveling Season สอง กลับมาอีกครั้งกับอนิเมะจากมังฮวาชื่อดัง และพ่อคางแหลมซองจินอู หลายๆคนคงได้ดูตอนแรกของซีซั่นสองกันบ้างแล้ว แม้ภาคแรกจะมีการเดินเรื่องที่น่าเบื่อไปสักนิด อย่างที่ผมเคยรีวิวไว้ แต่ผมมั่นใจครับว่า ภาคนี้จะต้องมันขึ้นมากกว่าภาคแรกแน่นอน Solo Leveling Season สอง ตอนแรกเริ่มฉายแล้วตั้งแต่ สี่ มกราและตอนใหม่ทุกๆวันเสาร์เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา Doctor Stone Season สี่ Part หนึ่ง หลังจากที่ได้รู้ถึงแหล่งที่มาพลังแปลงเป็นหิน เซนคูก็ตั้งเป้าหมายสู่การหาตัวตนที่แท้จริงของไวแมน โดยตั้งเป้าที่จะเดินทางไปดวงจันทร์ในโลกยุคหินที่ไม่น่าเป็นไปได้นี้ แผนการที่กำลังค่อยๆดำเนินไปอย่างราบรื่น จู่ๆก็มีศัตรูใหม่โผล่มา เขาเป็นใคร แล้วทำไมมีเทคโนโลยีระดับสูงในโลกยุคหิน Doctor Stone Season สี่ Part หนึ่ง เริ่มฉายแล้วตอนแรกตั้งแต่ เก้า มกราและตอนใหม่ทุกวันพฤหัส เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สืบคดีปริศนา มอยาตำรับโคมแดงซีซั่นสอง กลับมาอีกครั้งกับเหมาเหมา สาวน้อยผู้เสพติดพิษ กับการสืบคดีปริศนาลึกลับที่เกิดขึ้นรอบวังหลวง แม้ว่าเธอจะมีชื่อในด้านหมอยา แต่ความสามารถในการวิเคราะห์นั้นทำให้เธอสามารถไขคดีต่างๆได้มากกว่าตำแหน่งของเธอซะอีก อนิเมะที่คนพูดกันว่า นี่เรากำลังดูแดจังกึมเวอร์ชั่นอนิเมะอยู่หรือเปล่า สืบคดีปริศนาหมอยาตำรับโคมแดงซีซั่นสอง เริ่มตอนแรกตั้งแต่ สิบ มกรา ซากาโมโตะเดย์ ตัวท็อปวงการนักฆ่ามือฉมังที่ไม่เป็นสองรองใคร จู่ๆก็เกิดไปตกหลุมรักสาวร้านสะดวกซื้อซะอย่างนั้น เลยหันหลังให้อาชีพนักฆ่าก่อนจะไปแต่งงาน แล้วเปิดร้านสะดวกซื้ออยู่เงียบๆแทน จนทำให้วงการนักฆ่าคิดที่จะปิดปากเขาและตั้งค่าหัวเขาขึ้นมา แต่เขาก็ไม่ได้ลืมเขี้ยวเล็บที่เคยมี ทำให้เกิดเป็นการปะทะกันของเหล่านักฆ่ายอดฝีมือ กับเจ้าของร้านสะดวกซื้อสุดตุ้ยหนุยคนนี้ ซากาโมโตะเดย์ เริ่มฉายวันที่ สิบเอ็ด มกราและ part สองในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ วิจิลันเต้ แม้ภาคหลักกำลังจะเข้าสู่บทสรุป แต่เรากำลังจะมี spin-off จากจักรวาล My Hero Academia ที่เล่าช่วงเวลาก่อน My Hero หรือก่อนออไมจะพบกับเดกุ ห้า ปี เรื่องราวของเหล่าผู้พิทักษ์นอกกฎหมาย ที่มุ่งมั่นจะเป็นฮีโร่ที่แท้จริง แม้กฎหมายจะไม่เอื้อให้พวกเขาก็ตาม วิจิลันเต้มีกำหนดฉายช่วงเดือนเมษายน ดันดาดันซีซั่นสอง กลับมาต่อความมันหลังจากภาคแรกประสบความสำเร็จอย่างมาก ทั้งด้านเพลง intro สุดติดหู เรื่องราวการปะทะกับภูตผีและเอเลี่ยน เนื้อเรื่องสุดประทับใจที่ไม่ว่าจะเป็น part ตลกหรือ part ดราม่า และ moment สุดน่ารักของโมโมโอคารุน ดาดาดันซีซั่นสอง มีกำหนดฉายช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ครับ ไคจูหมายเลขแปดซีซั่นสอง หลังจากที่ถูกจับตัว การมีอยู่ของคาฟกาในฐานะไคจูร่างมนุษย์ กับการต้องพิสูจน์ตัวเองให้กับเหล่ากองกำลังป้องกัน และการส่งคนของหน่วยสามไปฝึกประจำหน่วยอื่น เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของแต่ละคน แล้วแผนต่อไปของไคจูหมายเลขเก้าคืออะไร การต่อสู้ครั้งใหม่กำลังจะเริ่มในไม่ช้า ไคจูหมายเลขแปดซีซั่นสอง มีกำหนดฉายกรกฎาคมนี้ My Hero Academia ซีซั่นแปด ในที่สุดก็มาถึงบทสรุป ด้วยปณิธานที่สั่งสมและส่งต่อ บาคุโกที่ยังไม่รู้ชะตากรรม การต่อสู้ที่ยังคงดำเนินต่อไปของเดกุกับชิการากิ และการถ่วงเวลาของออไมกับ All for One ทุกอย่างกำลังจะถึงข้อสรุปแล้ว My Hero Academia ซีซั่นแปด มีกำหนดฉายช่วงเดือนตุลาคมนี้ Demon Slayer The Movie Infinity Castle เตรียมตัวให้พร้อมกับไคลแม็กซ์ของอนิเมะที่ทุกคนรอคอย หลังจากภาคก่อนที่เป็นเหมือนคลื่นลมสงบก่อนพายุใหญ่ และจบภาคการฝึกสอนไปอย่างระเบิดระเบ้อ และในภาคสุดท้าย ปราสาทนิรันดร์จะถูกสร้างเป็นภาพยนตร์เข้าโรงหนัง และแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม ภาค ในตอนนี้อาจจะไม่ได้มีข้อมูลเท่าไหร่ แต่เราจะได้ดูภาคแรกของปราสาทนิรันดร์ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แน่นอนครับ และนั่นคือทั้งหมดที่ผมรวบรวมมาในวันนี้ครับ รวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบห้า เรื่องจากปี สองพันยี่สิบห้า เรียกว่าเป็นปีทองของคนชอบดูหนัง ซีรีส์ และอนิเมะมากๆ และยังมีอีกหลายเรื่องที่ไม่ได้อยู่ในคลิปวันนี้ มีเรื่องไหนที่เพื่อนๆ รอกันแล้วผมไม่ได้พูดถึงกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับ ถ้าหากชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม BesttoET ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ